เป็นไงล่ะเข็ดหรือยังล่ะแม่ไอ้พวกของดิบอะไรที่ชอบกินอ่ะ
ไม่ต้องมาบ่นฉันเลย ก็คนมันชอบจะให้ทำยังไงล่ะ
ชอบอ่ะไม่ว่าหรอกนะแต่กินจนปวดท้องแบบนี้ก็ไม่ไหวไหมแม่นี่แม่ต้องกินยาถ่ายพยาธิอีกนะ
งั้นฉันก็กินใหม่ได้แล้วสิ
ยังไม่เลิกอีกนะแม่
จะให้ฉันเลิกกินฉันตายดีกว่า ซอยจุเอยลาบเลือดลู่เอย ฉันกินมาตั้งแต่เด็กๆ จะให้ฉันเลิกกินน่ะฉันรับไม่ได้หรอกนะ
ที่เขาบอกว่าคนแก่จะดื้อกว่าเด็กเนี่ยสงสัยจะจริงถ้าแม่ไม่อยากอยู่กับหนูนานๆก็ตามใจเลยอยากกินอะไรก็กินอยากทำอะไรก็ทำ
ไม่ใช่แบบนั้น แม่แค่ไม่อยากฝืนใจตัวเอง แต่แม่ขอกินนิดนึงได้ไหมอ่ะ
กินนิดเดียวอ่ะกินได้แต่ว่าช่วงนี้งดก่อนละกันนะเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมา
อืมแค่ช่วงนี้ก็ได้
พวกแก มีใครเห็นบ๊อบบี้หมาฉันไหมอ่ะมันหายไปอ่ะ
มันไปวิ่งเล่นที่อื่นหรือเปล่า
ไม่นะ ฉันปิดบ้านอยู่มันจะออกไปได้ยังไง
หรือว่าหนีตามตัวเมียไปที่ไหนหรือเปล่า
ไม่มีทางมันทำหมันแล้ว แต่มันมีรอยเลือดที่ข้างบ้านฉันด้วยอ่ะ
หรือว่าจะโดนงูกัดหรือเปล่า
ไม่น่าใช่อ่ะถ้าเป็นงูมันจะมีรอยเลือดขนาดนั้นเลยเหรอ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว อะไรอีก ทีรามิสุแมวฉันหายอ่ะ หมาฉันก็หายเหมือนกัน
เฮ้ย จะเชื่อไม่เชื่อก็ได้นะแต่ฉันได้ยินมาว่าหมู่บ้านข้างๆมีปอบอาละวาด
นี่ปี 2025 แล้วนะ ปอบยังมีอยู่บนโลกอีกเหรอ
ไม่เคยเห็นน่ะไม่ได้แปลว่าไม่มีนะ
อย่างนี้ครูก้ามาฉันก็ไม่ปลอดภัยอะดิ
โอ๊ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตกใจหมด
ก็ฉันเห็นคุยกันจริงจังอะก็เลยแอบฟังบ้าง
ฉันรู้จักหมอผีอยู่คนนึงนะ เขาสามารถตามจับปอบได้ เป็นไงบ้างคะพ่อหมอ
ที่เนี่ยมีร่องรอยของปอบจริงๆมันชอบกินสดๆสัตว์เลี้ยง แล้วก็ของสกปรก
จริงเหรอคะพ่อหมอช่วยพวกเราด้วยนะ
ได้อยู่ละ
อะไรวะ
แม่ทำอะไรอะ
ไม่แม่ไม่ได้กิน
พึ่งป้าหน่องออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ จริงด้วยป้าหน่องเป็นปอบจริงๆ
ว้าย ว้าย โอ๊ย เฮ้ยทำอะไรเนี่ยฉันเปียกหมดแล้ว
ทำไมป้าหน่องไม่เป็นอะไรเลยอะหรือว่าจะมีพลังเยอะเกิน
ป้าหน่องต้องเป็นปอบแน่ๆตอนเย็นยังมาซื้อซอยจุร้านฉันกินอยู่เลย
แกเองเหรอทรายที่ไปบอกคนอื่นว่าฉันซื้อซอยจุมากิน ไว้ใจไม่ได้จริงๆ
แม่ ไหนบอกว่าให้งดของดิบไปก่อนไง
ปอบตัวนี้ร้ายกาจมากวันนี้ต้องทำพิธีครั้งใหญ่มาช่วยกันจับปอบตัวนี้ไว้เร็ว
เฮ้ยไม่ทำอะไรอย่าเข้ามานะเฮ้ยอย่าเข้ามานะฉันไม่ใช่ปอบอย่า
แต่ว่าถ้าแม่ฉันเป็นปอบจริงแล้วทำไมคูก้ายังอยู่ดีอยู่ล่ะ ไม่โดนจับกินเป็นตัวแรกเลยเหรอ
แม่เธออาจจะรักหมาตัวนี้มากก็ได้แต่ไม่ได้รักหมาตัวอื่นไง
ใช่ เดี๋ยวฉันกับระดาจะเฝ้าป้าหน่องไว้เอง
ปอบตัวนี้แปลกมากปกติทุกอย่างแถมยังไม่เจ็บปวดอาคมของฉันด้วย
พ่อหมอพ่อหมอแย่แล้วหมาของฉันหาย
มันเป็นไปได้ยังไงในเมื่อเราก็จับปอบไปแล้ว
ฉันก็ไม่รู้อะแต่ว่าตอนไปจับป้าหน่องหมาฉันก็ยังอยู่อยู่เลยนะ
เป็นไปได้ไหมอะว่าเราจะจับปอบผิดตัว
โอ๊ยโอ๊ย เจ็บ
พวกฉันขอโทษนะจ๊ะที่คิดว่าป้าเป็นปอบ
ฉันบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่มีใครเชื่อ
แล้วถ้าป้าหน่องไม่ใช่เราจะไปจับปอบตัวจริงได้จากที่ไหนล่ะ
จริงๆฉันพอจะมีแผนนะ
ยังไง ฮัลโหล
กินอะไรอยู่เหรอ น่ากินจังเลย
ก็ซอยจุไง
อะไรนะ เฮ้ยผีกระสือเหรอ เออโอ้ย เดี๋ยวลงคิวไว้ให้ที่ไหนล่ะเฮ้ย ส่งที่อยู่มาแล้วกันโอ้ยอะไรวะเนี่ย
พอแล้วเหนื่อยหมอผีทำอะไรสักอย่างสิ
โอ้ใช่ฉันก็เป็นหมอผีนี่หว่า แน่ เฮ้ย
พ่อหมอถ้าไม่ไหวก็พอเถอะ
หยุดก่อน เอาแบบนี้ แกชอบกินของดิบใช่ไหม ฉันก็ชอบกินเหมือนกัน แล้วก็กินได้เยอะด้วย งั้นเรามาแข่งกัน ถ้าใครกินหมดก่อนในเวลาที่กำหนด คนนั้นชนะ
ชนะแล้วได้อะไร
ถ้าเธอชนะ ฉันจะซื้อเนื้อดิบให้เธอกินวันละโล แต่ถ้าฉันชนะ เธอต้องยอมให้หมอผีจับแต่โดยดี
ได้ ท้าใครไม่ท้า มาท้าปอบอย่างฉัน
เริ่มแล้วนะ หมดแล้วจ้ะ หวังว่าเธอจะทำตามที่พูดนะ โอ๊ะ โอ๊ะ โอ๊ะ
แม่เฮ้ยแม่เป็นไรอะ แม่ เฮ้ยไปหาหมอเถอะไป ไปเร็วแม่
คุณป้ามาโรงพยาบาล2 รอบแล้วนะคะ หมอเตือนแล้วใช่ไหมว่าอย่ากินของดิบ
ก็มันจำเป็นนี่คะหมอ
เอาเถอะค่ะ แต่ต่อไปกินไม่ได้แล้วนะคะ ไม่งั้นพยาธิจะชัยออกเบ้าตาเอา
อ๋อ ขนาดนั้นเลยเหรอคะหมอ
หมอพูดจริงนะคะ
เชื่อหมอเถอะแม่ หมอเขาไม่โกหกหรอก
งั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ
เป็นไงบ้างป้าหน่องยังปวดท้องอยู่ไหม
ก็ไม่เท่าไหร่แล้วแหละ แต่ว่ายังกินอะไรไม่ค่อยได้
พวกเราต้องขอบคุณป้าหน่องมากเลยนะคะ ที่ยอมเสี่ยงเพื่อคนในหมู่บ้าน
ไม่หรอก ฉันก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน ยังไงก็ต้องช่วย อีกอย่าง ฉันก็ต้องปกป้องครูก้า ฉันจะไม่ยอมให้ผีปอบมาลูกฉันหรอก
อันนี้เป็นรางวัลที่พวกเรามอบให้ป้าหน่องค่ะ
ถ้วยรางวัลกินแซ่บชนะปอบ